ก็มีหลายคนครับที่ถามว่า ปลูกต้นไม้อิหยัง หรือว่าปลูกต้นอิหยังจั่งสิใหญ่เร็ว ก็มีหลายคำถามเห็นถามในเฟซนะครับ ในเฟซมีถามหลายคน มีเนื้อที่หนึ่งไร่ มีเนื้อที่สองไร่ สามไร่ สี่ไร่ ห้าไร่ก็ว่าไป จะปลูกต้นอะไรดี บางคนก็ถามว่า ปลูกต้นอิหยัง ถึงจะโตเร็วนะครับ ตัวนี้ก็มีคำตอบจากเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับ เคยบอกไว้ว่า ต้นไม้ที่โตเร็ว คือ ต้นไม้ที่ปลูกในมื้อนี้ครับบ่ว่าสิเป็นต้นหยังก็ตามสร้าง ถ้าปลูกมื้อนี้ นั่นล่ะคือต้นไม้ที่จะโตไวใหญ่ไว นี่เป็นคำตอบครับ มีหลายๆคนสอบถามมา ทางเฟซตามที่เบิ่งเบิ่งมีเนื้อที่สองไร่สามไร่จะปลูกอะไรพืชอะไรถึงจะโตเร็ว นี่แหละครับคือคำตอบ คำตอบก็คือว่า พืชที่โตเร็วก็คือ พืชที่ปลูกในวันนี้นะครับ คือคำตอบ บริบทของคนแต่ละคนบ่คือกันนะครับ เพราะบางคนก็ชอบอย่างหนึ่ง บางคนก็ชอบอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าจะปลูกต้นอะไรดี ก็ต้องถามตัวเองซะก่อนว่าครับ ว่าตัวเองชอบต้นอะไร อยากปลูกหยัง อยากได้หยัง เมื่อได้คำตอบแล้วก็คอยสรรหามาปลูกกันนะครับ นี่คำคือคำตอบของผู้อยากทำการเกษตรนะครับ ซึ่งมีหลายเหตุหลายผล ต่างคนต่างคิด เหตุผลของทำการเกษตรของแต่ละคนก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองก่อนครับ ก่อนสิลงมือทำ คนสิลงมือทำการเกษตร คำว่าต้องถามใจตัวเองก่อน อันดับแรก ก็ต้องเบิ่งว่า หนึ่ง ใจรักบ่ ถ้าบ่ใจมักบ่ใจรัก ก็คงจะไปบ่รอดครับ สอง ความพร้อม ใจรักต้องมีความพร้อม ความพร้อมหมายถึงพร้อมทั้งจิตใจ ร่างกาย และก็ทุนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะร่างกายนะครับ แล้วก็จิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ข้อสามนะครับ ต้องมีการวางแผน เมื่อมีความพร้อมตามข้อหนึ่งข้อสองแล้ว ต้องวางแผน การวางแผนก็คือ วางแผนว่าเราจะทำอิหยังเกี่ยวกับการเกษตร เราจะทำอะไรครับ เพราะว่าการเกษตรมันกว้างมาก บ่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ ต่างๆนานาเหล่านี้ล้วนเป็นการเกษตรทั้งสิ้น ซึ่งการเกษตรนี่ก็ถือว่ามีหลายระดับ คือระดับครอบครัว เพื่อความอยู่รอด เพื่ออาหาร การอยู่การกิน หรือจะทำเป็นการเกษตรในภาคธุรกิจนะครับ มันหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาซะก่อนว่าเราจะทำการเกษตรเพื่ออิหยัง เพราะเท่าที่ผ่านมา ซึ่งตัวผมเองจากประสบการณ์ตรงที่ทำมา มีหลายอย่างที่ผิดพลาดนะครับ ก็เรียนรู้จากความผิดพลาดมา ก็มาบอกเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่ผมทำมาทุกมื้อนี้ มันก็ผิดพลาดหลายอย่าง มีเทิงประสบผลสำเร็จ มีเทิงบ่ประสบผลสำเร็จ จึงได้มาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่จะทำการเกษตร และอีกที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการวางแผนนะครับพี่น้อง การวางแผนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จากความผิดพลาดที่ผมทำมา เพราะบ่วางแผน ชอบทำตามกระแส มีกระแสหยังก็เฮ็ด พอกระแสใหม่มาก็เฮ็ดใหม่อีก ซึ่งโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮา สำหรับผู้อยากทำการเกษตรก็ขอให้ อ่าพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะครับและวางแผนให้ดี และที่สำคัญก็คือ ถ้าวางแผนแล้วต้องอย่าลืมททททำทันทีลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำท่านก็จะได้แต่แผน นะครับฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับเกษตรกรทุกท่านสวัสดีครับ